ครับทุกคนเอาละครับผมแล้วก็กลับมาสู่ อี พี สาม นะครับ มาต่อกันที่ อี พี สามนะทุกคน เพราะว่าเอาจริงๆก็ไม่คิดว่าจะถึง อี พี สามนะทุกคน แต่ว่าผมเป็นคนที่แบบเฮ้ยต้องเคลียร์เนาะใช่ไหมทุกคน ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดพูดไม่จบเราต้องพูดให้จบนะ เพราะบางเรื่องมันเป็นข้อมูลสำคัญเราก็ต้องแบบเอาให้จบเนาะทุกคน ไม่งั้นก็จะไม่เคลียร์ใช่ไหมไม่งั้นจะออกมาพูดกันทำไมเนาะเอาล่ะก็จะบอกว่าเป็นตอนที่สามนะครับผมในช่วง Urban Witch หรือแม่มดเมืองนะครับผมเย้กับหัวข้อแม่มดต่างอย่างไรกับร่างทรงหรือผู้มีจิตสัมผัสหรืออื่นๆนะครับผม <laughs> เพราะมีแบบว่าหลาย category เนาะประมาณนั้น <laughs> แบบความละเอียดอ่อนของการแบบสัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเรียกรวมๆแล้วกันนะว่าแบบเป็นผู้มีจิตสัมผัสหรือว่าร่างทรงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเอาละขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket List กับผมอีกครั้งครับเย้รวมไปถึงมาถึง อี พี สาม กันแล้วนะทุกคนว่าแม่มดแตกต่างกันอย่างไร อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะทุกคนว่าเป็นเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเลยสิบกว่าปีที่อยู่ในวงการนี้เป็นหลายสิบปีเลยแล้วแล้วก็หลายสิบปีเลยที่ศึกษามาแล้วก็เฝ้ามองแล้วก็แบบว่าสังเกตการณ์ต่างๆทุกคนแม่มดก็เหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนักวิทยาศาสตร์ทางจิตวิญญาณแล้วกันนะทุกคนขอเรียกแบบนี้ดีกว่าเนาะก็ดูกิ๊บเก๋ดีนะเอาล่ะทุกคนข้อแรกเลยที่แตกต่างอ่ะก็คือจะเสริมจากครั้งที่แล้วนะผมทุกคนอันนี้ผมจะแยกหัวข้อให้ชัดเจนมากขึ้นนะหนึ่งเลยคือการ grounding การ grounding คืออะไรคือการทำสมาธิคือการอย่างที่ผมเคยแบบว่าไปดูเอ็ดกับเขาไปดูเอ็ดกับช่องช่องหนึ่งนะของ TikTok ที่เขาไปนั่งหานักจิตวิทยานะทุกคนประมาณนั้นผมจะขอรวบๆนะแล้วเดี๋ยวผมจะแปะวิดีโอไว้ทุกคนว่าการ grounding คืออะไรนะประมาณนั้นไปหาดูก็ได้ทุกคนเดี๋ยวผมจะแปะวิดีโอไว้ครับหนึ่งเลยคือการ grounding เป็นสิ่งที่ผมสังเกตมาแล้วว่าไม่ว่าจะร่างทรงหรือแม่มดหรือพ่อหมอหมอผีอะไรก็ตามไม่มีการทำไม่มีการทำ ground ไม่มีการทำการไม่มีการทำ grounding ขอโทษทีครับทุกคนไม่มีการทำ grounding เลยซึ่งนั่นแหละคือข้อแตกต่างที่ทำให้แม่มดเราทำงานได้เป็นระบบระเบียบแล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่านะทุกคนแต่ก็ไม่ได้ว่าพวกเขานะเราแต่ละคนก็มีวิธีการทำงานไม่เหมือนกันเนอะทุกคนอ่ะแต่อันนี้แค่แบบเปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆว่าแบบแม่มดเราเป็นแบบนี้นะเราเป็นการ grounding ข้อแรกข้อต่อไปก็คือเราสามารถเลือกวิญญาณหรือว่าสปิริตที่จะคุยออกมาเป็นตนๆได้เพราะว่าอย่างเทเลอร์เฮนรี่อย่างเงี้ยยกตัวอย่างง่ายๆนะทุกคนที่ผมเคยแบบนั่นไปเดี๋ยวผมจะแปะวิดีโอไว้นะทุกคนประมาณนั้นว่าเขาอะบางทีเวลาเขาแบบ conjuring อะเขา conjure มาหรือว่าเขาแบบเขาเรียกมาเขาเรียกวิญญาณมาแบบทุกตนเลยที่อยู่แถวละแวกนั้นนะอือทุกคนคิดง่ายๆว่าทุกคนเป็นเซเลบแล้วมีแฟนคลับสิบถึงยี่สิบกว่ายี่สิบคนมารายล้อมแล้วแบบทุกคนตะโกนพร้อมกันนะแล้วแล้วคุณก็ต้องพยายามแบบทุกคนก็ต้องพยายามแบบโอ๊ยพยายามแบบเพ่งสมาธินะว่าแบบโอ๊ยเขาเขาพูดอะไรนะพูดอะไรนะมีใครมีพูดใจความสำคัญบ้างไหมหรือว่าเกี่ยวข้องกับเราบ้างไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจใช่ไหมมันใช้ทั้งสมาธิแล้วก็แบบ โอ้โห เยอะมาก ใช้ทางสมาธิ แล้วก็แบบสติ แล้วก็แบบการแบบ อืม ต้องเอี้ยวหูฟังอะนะ แต่ว่าเราเราไม่เรา แล้วก็มันพูดถึงอะ มันอันตรายด้วยทุกคน ถ้าเกิดพูดถึงเรื่อง ถึงเรื่องแบบว่าการสื่อสารกับจิตวิญญาณ หรือว่า สปิริต หรือว่าแบบ โซล วิญญาณมนุษย์อย่างเงี้ย มันก็อันตรายนะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราไปเชิญวิญญาณฆาตกรโรคจิตมาหรือเปล่านะทุกคน ใช่ไหม มันก็อันตรายอยู่นะ เออ เพราะฉะนั้นน่ะ เราเหล่าแม่มดมีการ เขาเรียกว่า กระบวนการและระบบขั้นตอนที่ดีที่เราสามารถที่จะดึงวิญญาณ ดึงโซล ดึง ดึงสปิริตตนที่เราอยากจะสื่อสารด้วยเท่านั้นเพียงตนเดียวมาคุยได้หรือ สองสาม ตนก็แล้วแต่เราสามารถทำแบบนั้นได้ อันนี้คือข้อแตกต่างนะทุกคน และอีกอย่างหนึ่งก็คือ system ทุกคนหรือว่าระบบ เรามีระบบระเบียบที่ดีในการจัดการ เรามี system ที่ดีในการจัดการในการไม่ว่าจะทำอะไรแต่ละอย่างจะมีเป็นขั้นเป็นตอนต้องทำนี้ก่อนนี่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 นะทุกคน เพราะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามในโลกใบนี้ในจักรวาลนี้ทุกอย่างต้องเป็นขั้นเป็นตอนจริงไหมทุกคนเราไม่บางบางอย่างเราไม่สามารถข้ามขั้นได้หรือว่าลัดหรือว่าแบบ shortcut ได้บางอย่างนะทุกคนที่แบบไม่สามารถ shortcut ได้เพราะว่าถ้าเกิด shortcut ปุ๊บมันก็จะเกิดความเสียหายหรือเกิดอะไรขึ้นแบบเหมือนการซ่อมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทุกคนว่าถ้าเกิดอ่ะเราข้ามขั้นตอนนี้ไปว่าไม่เป็นไรหรอกนิดเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ไหม <laughs> มันก็จะเกิดความเสียหายตามมาหลังจากนั้นใช่ไหมทุกคนเพราะฉะนั้นอ่ะแม่มดเราจะมีระบบระเบียบการที่ดีในและขั้นตอนในการจัดการแต่ละสิ่งแต่ละอย่างในการทำแต่ละสิ่งแต่ละอย่างทุกอย่างเลยทุกคนแม่มดเราจะมีขั้นตอนที่ดีประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็แม่อีกข้อหนึ่งที่แตกต่างคือเรารู้สึกถึงความละเอียดอ่อนในธรรมชาติหรือพลังงานต่างๆหรือแม้แต่ผลของการกระทำของตัวเราเองเรารู้ว่ามันจะส่งผลให้เกิดว่าการกระทำนั้นๆจะส่งผลให้เกิด outcome หรือว่าแบบผลกระทบประมาณไหนอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะทุกคนอันนี้คือข้อแตกต่างเลยของแม่มดแล้วก็กับคนมีสัมผัสอื่นๆคือเขาแค่สัมผัสได้ไงแต่ของเราคือลึกไปมากกว่านั้นแล้วอารมณ์เหมือนว่าเด็กเรียนวิทยาศาสตร์กับนักวิทยาศาสตร์ก็ไม่เหมือนกันนะทุกคนใช่ไหมเพราะนักวิทยาศาสตร์เขาจะรู้เชิงลึกเข้าไปอีกเขาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ไม่สามไม่ได้ไม่ใช่แค่สามารถสรุปหรือว่าทดสอบทฤษฎีได้เพียงเท่านั้นแต่เขาสามารถสร้างอะไรได้เขาสามารถ create อะไรได้ด้วยประมาณนั้นแหละนั่นคือข้อแตกต่างของนักเรียนหรือนักศึกษาที่ศึกษาวิทยาศาสตร์เรียนวิชาวิทยาศาสตร์ทุกคนกับนักวิทยาศาสตร์หรือนักฟิสิกส์ที่เขาแบบเรียนเชิงลึกลงไปอีกแม่มดอย่างเราก็เหมือนกันก็คือเราเรียนเชิงลึกลงไปอีกทางด้านพลังงานทางด้านจิตวิญญาณทางด้าน soul อะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันเลยทำให้เรารู้และสัมผัสได้ถึงสิ่งที่มันละเอียดอ่อนมากกว่านั้นอีกเพราะเราฝึกนะประมาณนั้นนะทุกคน practice makes perfect นะทุกคนเนาะโอเค อ่ะต่อไปก็คือเรารู้จักธรรมชาติได้ดี รู้จักพลังงานดี เรารู้จักธรรมชาติเพราะว่าแม่มดของเราแม่มดเหล่าแม่มดอย่างพวกเราอย่างผมอย่างเงี้ย เราพึ่งธรรมชาติ เรารู้เราอย่างที่บอกไปว่าเราเหมือนเป็นนักวิทยาศาสตร์ ทางธรรมชาตินะทุกคน เรารู้มาตั้งนานแล้วหลายพันปีแล้วว่าพลังงานอะรู้ก่อนที่ นักวิทยาศาสตร์จะมาพูดอีกก็ว่าได้ทุกคนว่าพลังงานอะมันไม่สามารถถูกสร้างได้หรือว่าถูกทำลายได้ มันแค่เปลี่ยนรูปแบบ แค่เท่านั้นเองทุกคน มันแบบ infinity ทุกคนเนาะในจักรวาลเนี้ย อืมใช่มันเป็น infinity ก็แล้วแต่ว่าจะวาดแบบทรงไหนก็ตาม มันพลังงานมันไม่สามารถถูกเปลี่ยนได้ อ่ะขอโทษครับ มันไม่สามารถถูกสร้างหรือถูกทำลายได้ มันแค่เปลี่ยนรูปแบบ มันแค่การยืมมาเท่านั้นเอง เรารู้กฎตรงนี้ดีของธรรมชาติเลยว่า เราไม่ได้มีพลัง เรายืมพลังธรรมชาติมาใช้ ยืมพลังงาน ยืมความถี่ต่างๆ มาใช้ แล้วเราสุดท้ายแล้วเราจะส่ง ส่งคืนธรรมชาติ เพราะเราเป็นแค่การยืมมาใช้เฉยๆ เราแค่ยืมมาใช้เพื่อเปลี่ยนพลังงานของเราเอง แล้วก็เอามาแล้วก็มาใช้ในทางของเรา แล้วก็คืน แล้วก็ให้ธรรมชาติมันไปเปลี่ยนกลับไปเป็นหนทางของเขาเองเนาะ อันนี้เป็นสิ่งที่เพแกนและเหล่าแม่มดรู้มาเป็นพันปีแล้วทุกคนว่านั่นแหละ ที่ทางวิทยาศาสตร์เพิ่งจะมาพิสูจน์ได้ว่าพลังงาน มันไม่ถูกสร้างหรือถูกทำลายได้ มันแค่เปลี่ยนรูปแบบเฉยๆเนาะมันแค่เปลี่ยนรูปแบบของเขาเฉยๆมันไม่สามารถถูกทำลายได้อย่างแบบ completely อย่างเงี้ยอย่างสมบูรณ์แบบไม่ไม่ไม่ใช่เลยนะ เอาล่ะ แล้วก็ อืมอีกอย่างหนึ่งก็คือที่อาจจะเสริมไปนิดนึงก็คือเรา born to be คือต้องบอกก่อนว่า อืม ก็หลายๆคนอาจจะสนใจศึกษาศาสตร์นี้หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าของแม่มดอะคือแบบเรา born born this way เลยเป็น Lady Gaga อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คือแบบ เราผมมารู้ตัวตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว ตั้งแต่ ตั้งแต่แบบเด็กๆแบบประถมอะว่าแบบ เราไม่เหมือนใครอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรามีความสงสัยอยู่เต็มหัวเลยว่ามันคืออะไรวะ นั่นเป็นสิ่งที่นำผมเข้ามาสู่วงการนี้เลยที่ทำให้ผมศึกษาทั้งไสยศาสตร์และก็วิทยาศาสตร์ที่ผมเคยเล่าไปในหลายๆคลิปทุกคน แล้วผมก็ศึกษามาอย่างต่อเนื่องมากๆ อาจจะไม่ได้เชิงลึกมากเพราะผมไม่ได้เก่งคณิตบอกเลยว่าผมโคตรโง่คณิตนะทุกคน แต่ผมก็ชอบวิทยาศาสตร์ เออผมก็จะศึกษาแล้วก็เอามาปรับใช้ในวงในศาสตร์ที่ผมเรียนอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอยิ่งศึกษาไป มากขึ้นลึกขึ้นเรื่อยๆทุกคนก็ยิ่งรู้ว่ามันเป็นเหมือนเส้นขนานคู่กันนะทุกคน ระหว่างวิทยาศาสตร์กับ ทางไสยศาสตร์ของเพแกนนะทุกคน อืมอย่างเช่นเรื่องพลังงานเรื่องฟิสิกส์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้พลังงานเหล่านั้นเหมือนกันเราแค่ สามารถที่จะ สัมผัสถึงมันได้อะ ในเวลาที่คนอื่นไม่สามารถทำได้หรือว่าพวกสัมพวกอ่าพวกอะไรนะร่างทรงต่างๆหรือว่าแบบนัก พวกจิตสัมผัสต่างๆเขาไม่สามารถทำได้ลึกเท่ากับเราเพราะเราเกิดมาเป็นอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้ทุกคนที่แบบสามารถรู้ถึงแบบแรงสั่นสะเทือนเล็กๆในคลื่นในอากาศในอะไรอย่างเงี้ยเรา born to be อะไรประมาณนี้ทุกคน เอาละครับ ตอนนี้หัวข้อนี้ก็จบแล้วนะครับผมระหว่างข้อแตกต่างเนาะระหว่างแม่มด และจิตสัมผัสหรืออื่นๆนะครับผมหรือร่างทรงอะไรอย่างนี้นี่คือความแตกต่างทั้งหมดนะครับ ก็มีมาโอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกข้อแต่หกข้อใหญ่ๆนะทุกคน แล้วต่อไปผมจะพูดเรื่องอะไรก็อย่ามาดูกันนะครับชอบไม่ชอบยังไงอ่ะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงอ่ะมาคอมเมนต์กันได้เลยทุกคนนะมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะบอกเลยนะมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะทุกคนนะแล้วก็ช่วยแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ บ๊ายบายหวังว่าทุกคนจะชอบนะ